สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาแล้วมาแล้ว เราเป็นแชมป์ premierleague ฤดูกาลนี้แล้วนะคะ เป็นสมัยที่ ยี่สิบ แล้ว สุดยอดมากเลยค่ะ ความสามารถความพยายามของทีมลิเวอร์พูลของเราตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงณตอนนี้นะคะ ถือว่าทำได้สุดยอดมากเลย โดยเฉพาะเรามีอ่ากุนซือที่ชื่อ arneslot นะคะ ถึงแม้ว่าในตอนแรกๆเราจะไม่มั่นใจในความสามารถของเขาในการคุมทีมลิเวอร์พูลแต่ณตอนนี้ถือว่าสุดยอดมากเลยค่ะ เป็นกุนซือที่ ถือว่าทำให้ลิเวอร์พูลนั้น top form แล้วก็มีผลงานที่ดีมาตลอดตั้งแต่ต้นฤดูกาลจนถึงณตอนนี้นะคะทำให้ทีมลิเวอร์พูลเรานี่ครองแชมป์ premierleague ฤดูกาลนี้ได้เป็นผลสำเร็จนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ เราจะเห็นว่าลิเวอร์พูลเราชุดนี้คือนักเตะเดิมๆของเจอร์เก้นคล็อปนะคะ แต่เพิ่มเติมแค่คนเดียวคือเคียวซ่า ในระบบของเจอร์เก้นคล็อปนะตอนนั้นก็ใช้ระบบ สี่ สาม สาม ทำให้ลิเวอร์พูลมีเกมรุกที่ดุดันน่ากลัว การ pressing คู่ต่อสู้ได้อย่างเร็วนะคะ นักเตะมีความต้องใช้พลังงานเยอะ มีความล้า มีมีอาการบาดเจ็บเพิ่มขึ้น แต่ในกุนซือปัจจุบันที่เป็น arneslot เข้ามาคุมลิเวอร์พูลเนี่ย แท็กติกของเขามีการเปลี่ยนแปลงนิดนึง โดยการให้ใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะคะ แดนกลางมีเพิ่มขึ้น โดยมีมิดฟิลด์เบอร์สิบเข้ามาตรงกลางนะคะ ช่วยกับเบอร์เก้านะคะ มิดฟิลด์เบอร์เก้าทำให้แดนกลางเราเหนียวแน่นขึ้น ในระบบตั้งรับเราก็จะป้องกันเกมรุกของคู่ต่อสู้ได้อย่างดีเยี่ยม ในการทำเกมรุกเราก็ยังมีมิติการทำเกมรุกได้หลาย ๆ แบบ โดยเฉพาะมิดฟิลด์แดนกลางของเราเนี่ยขึ้นไปเติมเกมรุกได้ บางจังหวะก็ยิงระยะเสาไกลได้ด้วยนะคะ แล้วก็การผ่านบอลสวย ๆ การทุบทะลวงตรงกลางของ ryan gravenberch แล้วก็แม็กอลิสเตอร์นะคะทำให้เกมรุกของเราในการทำประตูเนี่ยได้หลาย ๆ เกมทำให้เรายิงคู่ต่อสู้ได้มากกว่า หนึ่ง ประตูนะคะ แต่บางเกมเราก็อาจจะเล่นแย่ แต่ก็ไม่ถึงกับแพ้ แต่ก็ยังยิงได้ชนะคู่ต่อสู้ได้อาจจะหนึ่งประตู แต่เกมแท็กติกของ arneslot ก็อาจจะเน้นผลการแข่งขันมากขึ้น เน้นเกมรับให้เหนียวแน่นขึ้น ผลการแข่งขันจึงทำให้เราเนี่ยแพ้น้อยนะคะ เพราะว่าเราการทำเกมรับได้อย่างเหนียวแน่นนี่ถือว่าเราก็ถือว่าสุดยอดค่ะทำให้เรามีเกมรุกดุดัน เราแพ้น้อยแล้วก็ยิงมากขึ้นเราชนะมากขึ้น เราก็สามารถมีคะแนนมากกว่าอาร์เซนอลณตอนนี้นะคะ โดยเฉพาะในเกมล่าสุดที่ได้เอาชนะสเปอร์ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และเราก็มีคะแนนห่างจากอาร์เซนอลขาดลอย และทำให้เราได้เป็นแชมป์ premierleague ฤดูกาลนี้นี่อย่างเป็นผลสำเร็จเลยนะคะ ด้วยคะแนน แปดสิบสอง คะแนนห่างจากอาร์เซนอลอย่างขาดลอยเลยนะคะ แต่ว่าผลการแข่งขันเนี่ยมันยังเหลืออีก สี่ เกม ก็ถือว่าลิเวอร์พูลก็ยังต้องทำเกมที่เหลืออีกนะคะไม่ว่าจะเจอทีมใดเราก็ต้องเล่นให้ดีที่สุด ถือว่าขอให้ลิเวอร์พูลของเรา เล่นให้ดีที่สุดในสี่เกมที่เหลือนะคะ ขอให้โชคดีค่ะลิเวอร์พูลสู้ๆนะคะ สุดยอดมาเลยค่ะ arneslot arneslot ลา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  arneslot ลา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  สุดยอดค่ะทำให้ลิเวอร์พูลตอนนี้เป็นแชมป์ premierleague ฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ณ ตอนนี้นะคะ ทำให้เรามีความสุขมากๆเลยค่ะ เราเป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลตั้งแต่ตอนเด็กๆ ตอนนี้ก็ถือว่า สามสิบกว่าปีแล้ว ก็เห็นลิเวอร์พูลได้เป็นแชมป์ premierleague ครั้งนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากเลย เก่งมากๆเลยค่ะ arneslot ขอบคุณมากนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ แฟนบอลลิเวอร์พูล